สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่านครับ เช้านี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับ กับการตกปลาด้วยคันชิงหลิวหมายธรรมชาติ สำหรับวันนี้ครับมีโอกาส ได้มา เทสคันระยะประชิดนะครับ แต่ใช้กับหมายธรรมชาติ หมายนี้ก็เป็นหมายแม่น้ำวังครับ มาลุ้นปลาดุก ปลากระมัง ปลาสร้อย ปลาหมอ ก็มีหลายๆครับ หลายๆชนิด ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอปลาอะไรนะครับ ก็ลองมาลุ้นกันครับ ช่วงนี้น้ำแม่น้ำวังก็ เพิ่มขึ้นสูงขึ้น แต่ช่วงนี้น้ำทางฝั่งของแม่แอนครับไม่ไหลนะครับ น้ำก็ค่อนข้างจะนิ่งบ้าง ก็ลองมาลุ้นกันดูครับ สภาพหมายวันนี้ครับ น้ำไม่ค่อยไหลครับ ลองมาลุ้นกันครับ ต่อครับต่อครับลงแล้ว โอ้โห ปลาหมอครับเช้านี้เจอปลาหมอแต้มแรกครับ ช่วงนี้ก็เก้าโมงสี่สิบห้านาทีครับ ก็เราก็ตกกันวันนี้เก้าโมงครึ่งครับ ก็คงจะมีเวลาประมาณสักสองชั่วโมงครับยังไงก็ หรือประมาณเที่ยงครับ ก็คงต้องกลับบ้านกัน ยังนิ่งอยู่เลย ตอกแล้วครับผม มีอาการหรือเปล่า ยกขึ้นมานิดนึง หรือว่าน้ำไหลไม่รู้ครับ น้ำไหลย้อนย้อนไหลเอื่อยๆ บางครั้งทุ่นก็จมลงบางครั้งทุ่นก็ถอนขึ้น อาจจะเป็นอาการของน้ำไหลครับ จับจุดกันนิดนึง ไม่มีอาการเลย สิบโมงสิบนาที เงียบไปเลย จากเก้าโมงสี่สิบห้าครับ ปลาตัวแรกเป็นปลาหมอ ผ่านมายี่สิบห้านาทีนิ่งสนิทเลยตอนนี้ ไม่มีอาการนะครับ นิ่งเลย ย้ายจุดตกใกล้ชายฝั่งกันหน่อยครับ นี้น้ำตื้น ตอกยังไงครับตอกยังไง น้ำไหลหรือว่าปลากินเหยื่อครับ น่าจะเป็นปลากินเหยื่อหรือเปล่า ตกใกล้ๆฝั่งเหมือนเดิม ปลาจะเข้าหรือเปล่าเนาะ สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีแล้ว เหลืออีกสี่สิบนาทีเที่ยง ถ้าปลาไม่เข้าก็เก็บของกลับบ้านกันครับวันนี้ ได้ปลาหมอแต้มเดียว ไม่เจอปลาดุกเลย ไม่กินเหยื่อ ปลาอะไรเอ่ย ลงแล้ว ปลาหมอ ตอกครับตอก โดนแล้ว โอ้โหปลาสร้อยครับปลาสร้อย ครับเป็น ปลาสร้อยครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี นานานักตกปลาทุกท่านครับสำหรับวันนี้สามชั่วโมง ก็พอได้วัดกันเพลินๆครับ เป็นปลาหมอ สองแต้มปลาสร้อยสองแต้มก็สี่แต้มครับสามชั่วโมง จ้องทุ่นเพลินๆกันอยู่ครับวันนี้ ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับ เพื่อน เอฟ ซี นานานักตกปลาทุกท่านภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้นะครับช่วงนี้ ยังไงแล้วออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งพบปะคนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาหมายธรรมชาติกันในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้เรามาเทสคันระยะ หนึ่ง จุดแปด นะครับ เป็นคันระยะประชิดกับหมายแคบๆครับสำหรับหมายแม่น้ำวังวันนี้ ก็กะว่าจะลุ้นปลาดุก แต่วันนี้ปลาดุกไม่เข้าเลยนะครับจากการสังเกตดูไม่มีฟองอากาศไม่มี การขึ้นของปลาดุก ยังไงแล้วโอกาสต่อไปครับก็คงจะได้มี โอกาสมาลุ้นปลาดุกกันใหม่ ครับวันนี้ก็พอได้เพลินๆครับ ยังไงแล้วต้อง ขอตัวอำลากับเพื่อนๆ เอฟ ซี นานานักตกปลาทุกท่าน ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ สุดยอดครับ